สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ดั้มซิ่งครับ
ไปทางอุบล
สวัสดีกันมือใดกับพ่อแต่บักรวยวะ
สวัสดีคือเขาโอ้ยแอบ เข้าในก่อน
วันนี้ก็ขายอีกครับวันนี้รายการที่สองครับรถบดเผาหัวเด้อ เผาหัว
เอาเอาเฟี้ยงมา เรื่องไม่แจ็ค
น้ำมันลาด เออ
จะเล่นหมดดิ
เออคันเร่ง เร่งไว้เกือบสุดไปแล้ว
ไหว้ก่อนถ้าที่รถคนอีก
เออพอพอพอนั่นแหละ สไตล์ผมก็สกายครับรีวิวเมื่อวานขายวันนี้ครับนี่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ครับ เหมือนเดิมครับ เอาไปทำงานได้เลยคันนี้
ขายขับขายเนี่ยครับว่าขายกันไงไปขายครับ
ไม่ต้องแงกมันอีกจังหน่อยเด้ออัดปู
กี่เป็นบ้านคิว
สั้นให้เขาเบิ่งน้ำแน่ก็ได้ติดเครื่องกัน
ไม่ได้ติดบ่ละเบา
ติด
ติดแล้ว
บ่ติดจังไดก็ขี่หมู่บ้านนี่ เออ
เออ
สั่นสั่นสั่นเออนี่นี่เนี่ยปุ่มสั่นนะ เอฟ ซี นะสั่นครับสั่นไฟฟ้านะกันนี้นะ พอนี่ละ นี่ เอ๊สั่นครับสั่น ไม่ธรรมดาครับน้ำแตกเลยครับมี น้ำแตกเลยวะ <laughs> ของแท้ครับ เออใช้งานได้ครับ ไม่ต้องวินครับรถผมทำงานได้จริงครับ เขาโทรมาว่าราคานี้ทำงานได้ไหมโอ้ รถเราถ้าใช้งานได้ก็ก็บอกว่าได้ครับ ใช้ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับเนี่ย เขาเขานึกว่าแต่รถเราเสียเขาถอยมาเลยเขาว่าจะวินขึ้นครับแต่บอกเลยว่ารถเรานี่ รถบ้านเราอ่ะ ไม่ต้องห่วงครับ ปลุกเสกได้ทุกคันครับพอ
ก็ไปเอาที่อูฟ้า
พอที่ละ <laughs>
ไม่จอด ไม่ได้เบรกวะเนี่ย
บ่มี
บ่ไหลดอกมั้ง
นี่
อ๋อเห็นสีกับสภาพ
ไม่
แห้งเติบด้วยเนาะ
สั่นสะเทือนบ๊อบบ๊อบบ๊อบหมดแล้ว
ขึ้นไปไหน
ตายอย่างเดียวครับ
ธรรมดาแห้งนี่เลย
แห้งกันเนาะ ครับดียังนี่ซาไกนะกันนี้
เรียบร้อยครับรถผมมาแล้ว ใครที่โทรหามาขึ้นกะแสดงความเสียใจด้วย
ขอแสดงเสียใจกับเสียชมนะครับป๋าลอนะครับเจ๊ผัดนะครับ นะครับยายนัดนะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ไม่ทันครับ ลงขายเมื่อวานยำแรงครับมือนี้ยำเสาเขามาเมียนเอาไปซะ ปิดครับรายการที่สองของวันนี้นะครับผม อืม เมื่อเช้าฮีโน่สองร้อยสิบมาครับ ตอนนี้เป็นเอ้ยเมื่อเช้าเป็นอีซูสองร้อยสิบ ตอนสายๆมาเป็น เมกานะครับผมเมกา นะครับเป็นเมกา นี่ สังกัดหมู่แปดชื่อนี้เสียไม่ได้ครับ ขายขาย ป้าเราบอกว่าขายอย่างเดียวครับ
ไปดีว่ะ
ดับเบิลคอนนี่นี่ เอาดับเบิลคอนสิบเจ็ดจุดห้านี่ เอาแข็งดีเด้อบู
แข็งว่ามันแข็งกว่า
เออบากไกลิ้นลงอีก
นี่ลงกูบอก ไม่ได้แข็งหรอก
สุดจัดครับพี่น้อง ยางหน้า สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผม ยี่ห้อดับเบิลคอย หรือเปล่า จัด เครื่อง ตัวสไลด์น่าจะเป็น เจ โอ แปด อี นะครับตัวนี้ เทอร์โบ จี ดี ศูนย์เจ็ด หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ธรรมดาครับ
มันหน่อยมาดีๆอันอันอันรถช่วงนี้เขาเอารถเกียร์ไปเลย
เออ
โอ้ยตอนแรกก็เจ้าสีหล่อกลางมาใส่แล้ว
ผมบอกว่าบอกเราว่าเอาดีแม็กมา
ผมมีสีหล่อกลางเรียกเป็นสไลด์หน่อยนะ
นั่นแหละจะเอามาเนี่ยกินน้ำมันนี่นี่หกสูบปุ่นแม่
ไอ้หัวที่เอาสีหล่อกลางมาใส่ก็ได้มันตันเนี่ยเดี๋ยวสี่ตันอยู่เลย
สี่ตัน บ่น้ำหนักรถบ่ถึงดอกอืมน้ำหนักรถมันตันครึ่ง สองตันครึ่งสามตันนี่ละ นี่ จังสี่แม่เขาว่าคนหัดสายสเตเนี่ย อืมครับก็
เต้นเลยนะ
ไปเรื่อยๆครับแต่ก่อนมีทั้งสิบสองล้อทั้งหยังได้อยู่นี่เต้มายาครับทั้งหัวรถเข้าไปเรื่อยๆครับ ก็สิไล่ๆเข้าไปเรื่อยๆลูกพ่วงลูกพ่วงเนี่ยไปเบิดแล้วมื้อนี้
รถกูรถเกียร์หายเบิด
อืม นี่ครับก็นี่นะกุญแจ เอฟ ซี ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ <laughs> ไม่งั้นอัดโดดได้ครับ <laughs> เปิดกุญแจปุ๊บหลอดตัวเทียนติดปั๊บนี่เผาหัวนะครับกลับคืนก่อนเผาหัวปั๊บแล้วก็บิดเลยติดติดติด ซุนซุนมาได้ครับซุนมาได้ซุนนี่เป็นติดครับพี่น้อง ซุนนี่เป็นติดเลยบอกแล้วแน่รถไฟใส่ได้
อ๋อครับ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 
มาตรฐานดีวะ วินน้ำมันด้วย คันนี้ แปด อี เนี่ยอาจารย์
พี่เช็คเงินดูด้วยเขาว่าเขาโอนมา ขาย ขายเลย
ป้ายตุนบ่งามบ่ปู่
ฮะ
บ่ค่อยบ่มักทำแล้วเบิ่งค่อยวะอันนั้นงามดีวะ ดอกหนานะแม่ เออคือบาร์บี้บาเนาะ
มึงก็ใส่ย่างหนังไงโอ้
เออแต่ยังหลัง
ใส่ย่างหนังเลย
ยังหลังบ่ยังหลังสามมันกลัวไหมหมู่แต่ว่าบ่นี่แม่ ใส่ไปบ่
ว่า ใส่ย่างหนังมันคือมันคือบ่อ่อนบ่
มันคือ นั่นแหละมันงามดีนะแม่เขาว่าไหม เขาทาอยู่นี่ เรียบร้อยครับ แม่งว่ะ ดวนโพดเนาะเบิ่งว่ะ อู้ ชุกชักชุกชักเลยเอ้ยรอลอยรอลอยรอลอยเออ <laughs> โคตรเท่อะ นี่ สุดจัดครับ แม่ง เรียบร้อยครับ กินง่ายวะเนาะ อุบลอุบลฮัลโหลครับ ครับ
พอดีเลยแกไปลงบนแกกลับมาฮอดบ้านแกพอดี
ใช่ครับบิดบิดบิดซ้ายพี่ ครับ อืมประมาณสัก ครั้งแรกสิบวิถ้ามันติดแล้วดับก็บิดครั้งที่สองอีกสิบวิก็ติดเลยครับ ครับแล้วก็พอติดแล้วถ้าเราไม่ได้จอดข้ามวันก็บิดสตาร์ทได้เลยไม่ต้องเผาพี่ หนึ่งวันจะเผาแค่ตอนเช้าอ่ะ ครับตัวครับตัวสั่นสะเทือนก็เป็นปุ่มเป็นเป็นไฟฟ้ากดดึงก็สั่นเลย ครับมันมันระบบไม่ยากก็พี่ก็เช็คดูน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้เอาครับ ครับรถใช้งานได้เลยครับผมแบตเตอรี่ใหม่ครับ ครับครับโอเคครับ นี่ นี่อันนี้ไม่ค่อยประหยัดดีเซลครับแต่แต่ว่าเอ้ยคันนี้ประหยัดดีเซลครับแต่กินน้ำท่อมครับพี่น้อง
อิ่ม น้ำมันน้ำมัน
น้ำมันไม่ค่อยกินเท่าไหร่เลยคันนี้
กินน้ำมันหลายกว่า
โอ้ รถบดน้อยๆไม่เอาเครื่องหกสูบมาแหมอู้สุดจัดโพด
เอารถกระบะมาขนกันเลยเนาะ
เออ
นี่รถนี่นี่
นั่นแหละเพราะงี้เราเอาเสียวรถเสลิงไปส่งอยู่แหม เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ ไปทางอุบลครับนี่ของของแท้ครับของจริงไม่ต้องคุยนานครับ นะครับคุยนานเสียเวลาพี่น้องแหมข่อยคืออยากได้เดี๋ยววะ
ขายขาย
อืม เรียบร้อยครับไปทาง ไปทางอุบลครับอุบลวารินชำราบนะครับผมนี่เจอทักลักบวกครับป๋าเหลาขายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Bor Beer ดั้มซิ่งเลยนะครับสวัสดีครับ